เริ่มกันที่ความหวานของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์นะคะ ที่ล่าสุดก็ขอเอาใจแฟนสาวอย่างจันจิจันจิรา ด้วยการทุ่มเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์หรูให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยค่ะ เริ่มปาโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันบ่อยขึ้นนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรอร์ที่ก็ได้พาหวานใจ จันจิจันจิราไปสวีทฉลองวันเกิดแบบสองต่อสองแถมก็ยังมีของขวัญพิเศษเซอร์ไพรส์แบบถูกอกถูกใจแฟนสาวเป็นอย่างมากด้วยค่ะ งานนี้ได้เจอหนุ่มมาริโอนะคะ ก็บอกเลยว่าวันเกิดจันจิที่ผ่านมาก็มีการพาไปทานข้าวกันตามปกติ ส่วนของขวัญก็ให้เป็นกระเป๋าแบรนด์หรูที่อีกฝ่ายชอบค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่เก็บเอาไว้ดูกันสองคนอีกด้วยไปฟังเสียงมาริโอกันค่ะ
ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากเพราะกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างแบบทำงานมาก็เจอกันดึกแล้วเลย
อืมข้าวมื้อนั้นมันอร่อยเป็นพิเศษนะครับพี่โอขา
ก็พอประมาณนะครับพี่
เออ
ใช่ครับอาจจะหิวน้ำนิดหน่อยผงชูเยอะ
โอ้ย
ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆครับผมซื้อของให้เขาเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยมากครับออกจากนิ่งๆด้วยครับ
อืมพอจะไม่ไปให้แฟนๆได้แบบฟินๆหน่อยได้ไหมสูให้เป็นอะไรครับเครื่องประดับหรือว่าเป็นอะไรครับพี่โอขา
ใช่ครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับเป็นเป็นแบบกระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
เออปีนี้แบบเหมือนได้เห็นมุมน่ารักของพี่โอกับจันจิเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
ก็ อาจจะ มีแบบแชร์ภาพเยอะขึ้นอะไรเงี้ยปกติแล้วเราก็ไม่ได้แบบเราก็เปิดอยู่แล้ว